สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม มาแล้ว ความมันเต็มรูปแบบพร้อมแล้วครับ ตอนนี้ กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับอยู่กับ ทีมงาน เสี่ยแม็ก นะครับทีมงานสายมันอำเภอกระสัง เราก็ ปล่อยให้ วุ้นเส้นกับเจ๊เยานะครับเมาส์มอยกันไปก่อน หกล้ออยู่ที่นู่นคันหนึ่งครับของทางด้านเสี่ยกุ้งเดก้าสีน้ำเงินแล้วก็คันหนึ่งอยู่นี่ครับ เดก้าสีน้ำเงินเช่นเดียวกันของเสี่ยแม็ก สองคันนี้จอดครับผม ส่วนเสี่ยโน่นั้น กำลัง ลุยกันแบบมันๆเลยครับ เข้าได้ทีละคัน ต้องบอกก่อนเลยว่าหน้างานเขาจะทำ ไร่นาสวนผสมนะครับ แล้วก็ต้องการให้ดินเนี่ยอยู่ด้านข้างให้มากที่สุด บางจุดนะครับ บางจุดที่รถแมคโคร เหวี่ยงไม่สะดวก เท่าแก่แม็ก ใจดีครับผมถ้าทำถ้าขุดแล้ว หกล้อจะต้องจอดเนี่ย กลัวจะไม่มีเพื่อนครับกลัวจะเหงาครับ ก็เลยจ้างรถหกล้อต่อ จ้างรถหกล้อให้ ให้ขนดิน ทยอยเทครับ วิ่งได้ทีละคัน เสี่ยแม็กบอก นะครับ เรามาเจอตอนนี้เสี่ยโน่กำลังลุยอยู่ครับ ลุยกันแบบ เสียงท่อนี่ดังสนั่นเลยผมนั่งกินข้าวอยู่ผม โอ้เสียดาย ตอนที่เขาไปเสี่ยโน่ไปเทฝั่งนู้นครับ มันเลย ในคลิปที่แล้วติดลมเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับพิกัดก็บ้านตะลามครับ บ้านตะลาม ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ มาดูความมันกันต่อครับ รถไถครับตูมตามครับคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด น้องตูมตาม
ไปไปไป
ฮะ
ขับรถให้เขา
ขับรถไหนไป
ที่
ขับรถจังไหนคนถ่ายคลิป
ฮะ
ใครปวดขี้ ใครปวดขี้
ดู
เสียหนูปวดขี้
ไปไปมึงเอาจัดให้ดูหน่อยดิ
จะไปสายนั่น <laughs> เขาปลาแล้วครับเสียโน่ไปแล้วครับ <laughs> ได้ขวดน้ำหนึ่งขวด ไปแล้ว <laughs> ใส่เสื้อแดงด้วยไปนั่งอยู่ในป่านี่มองชัดเลยนะครับ นี่วิถีชีวิตของหนุ่มหกล้อครับ อยู่กลางทุ่งนาอยู่ในป่า ก็ต้อง ทำใจครับ เขาขุดสระเป็นรูปวงกลมหรือเปล่านี่ นี่ครับ เหมือนเป็นวงกลมแล้วนะครับตอนนี้ ไม่ได้สอบถามเสี่ยแม็กด้วย ดูลักษณะแล้วจะทำให้สระเป็นวงกลมครับตรงนี้ครับ แน่นอนเลยครับ เขาจะมาสร้างบ้านอยู่นี่แล้วก็ เป็นบ้านสวนนะครับบ้านสวนมี อย่างที่เห็นล่ะ ตอนนี้โครงการบ้านสวน กำลัง เป็นที่นิยมครับขุดสระเป็นรูปหัวใจบ้าง
ดูบอมได้รอบนะ
ปล่อยตัวแล้วครับ แต่ว่าคนขับไม่มีเจ๊เจ๊ ไปแม่ไปแม่ เอาตุ้มตามครับ เอารถไถไปเก็บก่อน น้องตุ้มตามเอารถไถไปเก็บอยู่ รถขุดโกเปโก้ครับ เอส เค หนึ่งสองศูนย์ เสียแม็กจากอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับจากบ้านหนองตะเสก ตำบลกระสังอำเภอกระสังบุรีรัมย์ครับ ตำบลอุดมธรรมหรือเปล่าบ้านหนองตะเสกไม่แน่ใจนะครับถ้าขอ ถ้าผิดต้องขออภัยครับ วิ่งไปแล้วครับตุมตามครับ เสียนุปวดท้องหนัก ตุมตามเข้าเวรแทน แต่ว่าบนรถเนี่ยก็จะมีลูกน้อง มือมือขวาของเสียนุนั่งอยู่บนรถด้วยนะครับเบาะซ้าย นั่นก็คือสิงห์ดงแหละครับ โอ้รถแรงรถแรง โอ้ อ้าวอ้าว ลื่นลื่นลื่น ลื่นแล้วครับลื่นแล้วครับ โอ้ ไปแล้ว ตอนนี้เสี่ยแม็กกำลังทำสระให้เป็นรูป วงกลมอยู่ครับ ทำสระเป็นรูปวงกลม เป็นงานฝีมือครับ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็เวียงได้ครับ แต่ถ้าอยู่ห่างๆอีกฝั่งนึงก็ ใช้บริการรถดำ ร่วมด้วยช่วยกัน หรือพูดได้ง่ายๆก็คือ แบ่งตังกันใช้ครับ ฝั่งนู้นก็สระลูกเบลเลอร์ครับ หน้างานนี่มันจริงๆฝั่งนู้นก็มีร่องรอยการถมนะครับ ร่องรอยการถมแล้ว ฝั่งนี้ก็ถมมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอช็อตมันๆต่อไปครับ มาคอยดูคอย คอยเชียร์คอยชมคอยให้กำลังใจ นะครับทีมงานเสี่ยแม็กทีมงานสายมันกระสังครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ